สวัสดีครับวันนี้วิดีโอตัวนี้นะครับจะเป็นวิดีโอที่บันทึกผ่านมือถือ HONOR X9b ครับแล้วก็สามารถที่จะตั้งค่านะครับโดยใช้ ไมค์ในตัวเครื่องนะครับของตัวมือถือเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะมีให้ตั้งค่านะครับเป็นไฟนะครับปิดเปิดได้นะครับก็จะเป็นไฟแบบนี้นะครับอันนี้ปิดไฟนะครับแล้วก็สามารถเปิดไฟได้ด้วยนะครับเวลาที่ ใช้งานนะครับก็เปิดตรงนี้นะครับนี่เปิดไฟเรียบร้อยนะครับก็ทีนี้ถ้าอยากจะให้เสียงรบกวนรอบข้างเนี่ยมันน้อยลงถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อไมค์นะครับก็ให้กดตรงนี้นะครับจะเป็นการ ลดเสียงรบกวนรอบข้างครับถ้าเกิดว่ามีเสียงพูดหรือเสียงรถเสียงอะไรต่างๆเนี่ยที่รบกวนรอบข้างเนี่ย เสียงรบกวนรอบข้างก็จะน้อยลงนะครับอันนี้ เทียบดูนะครับตอนนี้เรา เปิดนะครับเป็น Noise-Reduction นะครับ มันจะมีเสียงรถ วิ่งผ่านอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ กดปิด Noise-Reduction นะครับนี่ ไปเปิดครับลองดูซิว่าการรับเสียงต่างๆเป็นยังไงนะครับแล้วก็อันนี้คือเรื่องของการโฟกัสนะครับตอนนี้เราเปิดไฟอยู่นะครับนี่เป็นไฟแบบสีเหลืองๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ไฟนีออนของห้องปกติเลย นะ ประมาณอย่างนี้ครับ